ฮัลโหล สวัสดีกิม มีอะไรเหรอ
สวัสดีฝนเรามีโอกาสที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณฟังอ่ะสนใจฟังไหม
ได้ลองเสนอรายละเอียดมา
แบบนี้ผมและไอซ์กำลังจะจดทะเบียนบริษัทใหม่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรามีแผนการที่จะคิดว่าจะทำกำไรได้ดีและอยากชวนคุณเข้ามาร่วมลงทุนและจัดตั้งบริษัทด้วย
ฟังดูน่าสนใจนะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม
แน่นอนเราวางแผนที่จะซื้อและปรับปรุงอาคารเก่าๆเพื่อขายต่อในราคาที่สูงขึ้นแต่ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องจัดตั้งบริษัทจำกัดให้เรียบร้อยก่อน
โอเค ฟังดูดีนะ เราอยากจะนัดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้อะ
ไม่มีปัญหาผมจะนัดไอซ์มาเจอกับเราสองคนเพื่อพูดคุยรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณอีกทีนะ
โอเค ได้เลย แล้วเจอกัน กิมที่นี่บรรยากาศดีจังนะ เราเลือกมาคุยที่นี่ได้ดีมากเลย
ใช่เลยที่นี่สงบดีเหมาะกับการคุยเรื่องงานสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย
ขอโทษทีกล้วยที่มาสายพอดีรถมันติดยาวนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไอซ์เราเพิ่งเริ่มคุยกันเอง
ใช่งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เราอยากมาคุยเรื่องการจัดตั้งบริษัทจำกัดก่อน
ฟังดูดีมากผมสนใจมากมีรายละเอียดอะไรบ้างไหมครับ
เราวางแผนที่จะจดทะเบียนบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งบริษัทนี้จะทำงานเกี่ยวกับซื้อขายและปรับปรุงอาคารเราได้เตรียมเอกสารและข้อมูลทั้งหมดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ และเราได้เตรียมแผนการดำเนินงานเบื้องต้น และการจัดการเรียบร้อยแล้ว
ฟังดูดีมากแล้วขั้นตอนในการจดทะเบียนเป็นยังไงบ้างหรอ
ขั้นแรกก็คือเราต้องเตรียมเอกสารการจดทะเบียนบริษัทเช่นใบจดทะเบียนบริษัทบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น และเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องหลังจากนั้นเราต้องยื่นเอกสารเหล่านี้ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เรายังต้องเตรียมการจดทะเบียนภาษีและประกันสังคมให้เรียบร้อย เพื่อให้บริษัทสามารถดำเนินกิจการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ฟังดูเยอะนะ แต่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าถ้าเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เราจะสามารถเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ หลังจากที่เราจดทะเบียนบริษัทและเตรียมการทั้งหมดเสร็จสิ้น เราก็สามารถเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ทันที
ขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่มาเจอกับเราในวันนี้ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอย่างราบรื่นนะ
ยินดีครับผมตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับพวกคุณทั้งสองคนอยู่แล้ว
กับจดทะเบียนเหรอครับ
ใช่ครับ นี่คือเอกสารทั้งหมดครับ
ขออนุญาตตรวจสอบนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ เดียเดียเดียมาช่วยหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเดียนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย จะมาช่วยตรวจเอกสารและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจดทะเบียนนะคะ
ขอบคุณค่ะ เราอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับขั้นตอนการจดทะเบียนและเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ
เราได้เตรียมใบจดทะเบียนบริษัท บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น และเอกสารอื่นๆตามที่ระบุไว้
เอกสารเบื้องต้นนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วครับ แต่ยังขาดเอกสารบางอย่าง เช่น หนังสือรับรองสถานที่ตั้งบริษัทและหลักฐานการชำระเงินทุนจดทะเบียนครับ
อ๋อ ขอโทษค่ะ เราไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียด ขั้นแรกคุณต้องเตรียมหนังสือรับรองสถานที่ตั้งบริษัท ซึ่งมีการยืนยันเจ้าของที่หรือผู้เช่าที่นะคะ
จากนั้นคุณต้องเตรียมหลักฐานการชำระเงินทุนจดทะเบียนนะครับ ซึ่งเป็นใบเสร็จการชำระเงินทุนจดทะเบียนที่ธนาคารออกให้ เมื่อคุณทำการชำระเงินครับ ต้องได้มาเอกสารจดทะเบียนด้วยนะครับ
เข้าใจแล้วครับ แล้วมีเอกสารอะไรที่พวกเราต้องเตรียมเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
นอกจากนี้คุณต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนของผู้ถือหุ้นทั้งหมด ใบสำคัญการเป็นกรรมการและเอกสารการรับรองการเป็นผู้แทนหากมีค่ะ
และคุณจะต้องทำการตรวจสอบชื่อบริษัทไม่ให้ซ้ำกับบริษัทอื่นนะครับ โดยสามารถตรวจสอบได้ผ่านระบบออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารทั้งหมดแล้ว เราต้องทำยังไงต่อคะ
หลังจากที่คุณเตรียมเอกสารทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะครับคุณต้องยื่นเอกสารเหล่านี้ไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ จากนั้นเราจะดำเนินการตรวจสอบและจดทะเบียนบริษัทให้เสร็จสิ้นครับ โดยขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 7-14 วันทำการครับ
เราต้องจัดการเรื่องภาษีและประกันสังคมอย่างไรบ้าง
หลังจากที่คุณจดทะเบียนเสร็จแล้ว คุณจะต้องดำเนินการจดทะเบียนภาษีที่กรมสรรพากรนะครับ ซึ่งจะต้องยื่นแบบฟอร์มภพ01และภพ09สำหรับการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ
ส่วนเรื่องประกันสังคม คุณจะต้องไปสำนักงานประกันสังคมเพื่อยื่นคำขอจดทะเบียนนายจ้างและลูกจ้าง โดยจะต้องเตรียมเอกสารต่างๆ เช่น บัตรประชาชนของนายจ้างและลูกจ้าง รวมถึงใบสำคัญการจดทะเบียนบริษัทด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลที่แจ้งมาครับทางเราจะรีบดำเนินเอกสารที่คุณแจ้งมาให้เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อมาตลอดได้นะครับ
ขอให้โชคดีกับการจัดตั้งบริษัทใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ คุณนำเอกสารที่ขาดมาเพิ่มเติมหรือยังครับ
นี่ครับนี่คือเอกสารทั้งหมดที่เราเตรียมเพิ่มเติมครับ
ขออนุญาตตรวจสอบเอกสารก่อนนะครับกรุณารอสักครู่นะครับ
ครับ
เอกสารทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะดำเนินการจดทะเบียนเสร็จกรุณารอสักครู่นะครับ ยินดีด้วยครับ บริษัทของคุณจดทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือใบจดทะเบียนของบริษัทของคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับการจัดตั้งบริษัทใหม่นะคะ ถ้าหากคุณมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลืออะไร คุณสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับความช่วยเหลือและคำแนะนำสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับเราจะไปดำเนินการอย่างดีที่สุดครับ
ขอให้โชคดีกับธุรกิจของคุณค่ะ
ขอให้โชคดีกับธุรกิจของคุณครับ
ในที่สุดเราก็ทำได้แล้ว
ใช่ นี่คือก้าวแรกของการเดินทางร่วมกันของพวกเราสามคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ขอบคุณทั้งสองคนมากนะ ฉันเชื่อว่าบริษัทของเราจะไปได้ไกลอย่างแน่นอน
พวกเราแต่ละคนมีบทบาทสำคัญในการทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ผมขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆ
ต่อจากนี้พวกเราจะต้องทำงานกันอย่างหนักหน่วงเพื่อให้บริษัทประสบความสำเร็จ
ใช่ เรามาเริ่มต้นเดินทางใหม่ไปด้วยกัน
ถ้างั้นเรามาดื่มเพื่อฉลองและส่งความฝันของเราไปข้างหน้ากัน